มาออกแล้ว ขณะนี้เยอเบร่าเป็นตัวนำ มะม่วงเพชรที่สอง ต่อไปเป็นรักชัยวงศ์ ขณะนี้มะม่วงเพชรผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ พิชิตทองเงินที่สอง เยอเบร่าที่สาม ที่โค้งปลายสิบออกทางตรง มะม่วงเพชรยังคงเป็นตัวนำ พิชิตทองเงินที่สอง เยอเบร่าที่สาม ต่อไปเป็นรักชัยวงศ์และยอดโยธินที่ป้ายเก้า มะม่วงเพชรยังคงเป็นตัวนำ พิชิตทองเงินที่สองเยอเบร่าที่สาม มะม่วงเพชรยังคงเป็นตัวนำพิชิตทองเงินที่สอง มะม่วงเพชรยังคงเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่ 7 มะม่วงเพชรหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 1.97 วินาที พิชิตทองเงินหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 2.26 วินาที รักชัยวงศ์หมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 2.50 วินาที